สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดป้าแตนได้ออกมาเคลียร์ประเด็นร้อน เงินสร้างพญานาค โดยได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นร้อนว่า มี FC ได้เข้ามาให้กำลังใจ มาผูกแขนมาหาที่บ้าน คนเริ่มมาเยอะ ลุงกับป้าก็เริ่มมีความคิดกัน โดยเสนอแนะกันว่าควรจะมีร้านค้า มีร้านกับข้าว ก็เริ่มมีการเริ่มทำตลาดน้อย ที่บ้านลุงพล ลุงกับป้าก็มีความคิดว่า ถ้าจะมีการต่อยอดจากการทำตรงนี้ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือเป็นสถานที่ที่สร้างรายได้ ให้กับชุมชนของเรา เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมา โดยมีเรื่องความฝันบ้าง มีเรื่องแปลก ที่ลูกชายวาดรูปงูใหญ่ ซึ่งเขาไม่เคยวาดเลย ซึ่งมีแล้วหลายๆคน และฝันต่อเนื่องกัน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า มีอะไรพิเศษอยู่ตรงที่เราอยู่ไหม ก็เริ่มจากมีแม่โสระพีขึ้นมา ทุกคนก็มีโชคลาภ มีการแก้บนกันทุกคน และทุกวัน ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราจะสร้างรูปแบบใหญ่ กว่านี้มันจะมีรูปแบบไหน เกี่ยวกับที่เราฝันและความรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง บวกขึ้นมาก็เลยมีความคิดว่า จะสร้างปู่พญานาคเป็นความเชื่อ ที่มีมาเรื่อยๆจากชีวิตเรา ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น หลายๆอย่างบางคนก็อาจจะไม่เชื่อ อยู่ตรงนี้เราเชื่อขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันก็มากขึ้น แล้วเราก็คิดที่จะสร้าง แต่เราไม่มีความคิดที่ว่าจะเปิดบัญชี เราคิดแต่ว่าทำยังไงหมู่บ้านของเรา จะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีความเจริญขึ้นมา ทุกคนมีรายได้เล็กๆน้อยๆ ช่วงหนึ่งก่อนที่เราจะมีการสร้างพญานาค ก็มีจากความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่โสระพี เริ่มจากตรงนั้นมาปั๊บ เราก็มีความคิดว่าอยากจะสร้างปู่พญานาคต่อ โดยผ่านยูทูบเบอร์หลายๆครั้ง ที่เขาเป็นสายบุญ เป็นสายพญานาค เขามีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ เขามีความพร้อมที่จะทำกับป้ากับลุง เขาก็โอนผ่านยูทูบเบอร์ เมื่อผ่านยูทูบเบอร์เสร็จปั๊บ ยูทูบเบอร์ก็จะเอามาให้ลุงพล ก็เลยบอกว่าจังหวะที่มีคนโอนเงิน ถึงมือผม ผมคิดว่า มันจะเป็นเงินจำนวนเยอะ ในแต่ละวันเป็นหมื่นสองหมื่นบาท ผมก็เลยมีความคิด และมีความไม่สบายใจ ในการโอนเงินผ่านช่อง YouTube ก็เลยกลัวว่าจะมีเรื่องที่มีการขุดคุ้ย กันไปเรื่อยๆ จึงมองว่าการที่เราจะทำบุญร่วมกัน สายบุญญาณบารมีท่าน ก็ได้มีการคิดว่าต้องมีการทำบัญชีกลางขึ้นมา บัญชีหนึ่งจึงได้ปรึกษายูทูบเบอร์ ว่าเอาอย่างนี้ไหม เปิดบัญชีโดยมีตัวแทน ของยูทูบเบอร์แล้วก็ตัวแทนของลุงพลด้วย มีรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้ ก็เลยได้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสิน เขาก็เลยบอกว่าสามารถทำได้ ก็เลยได้เปิดเป็นบัญชีสมทบทุนบริจาค การสร้างและได้มีการปิด เพราะมีผู้ใหญ่หลายท่านมีการแนะนำว่าไม่ควรจะให้มันนานเกินไป เพราะว่ามันมีเงินเข้ามาทุกวัน แต่เงินที่มันเข้ามาไม่ใช่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ คนที่จะมีสายยันจริงๆ เขาก็จะทำเท่าที่เขาทำได้ ไม่ใช่ว่าเขาจะทำเยอะๆ เขาช่วยได้เขาก็ช่วย 5 บาท 10 บาท ผู้ใหญ่หลายท่านที่แนะนำมา ที่เห็นก็คือพระอาจารย์พล ท่านก็แนะนำมาตลอดว่า ถ้าลุงเปิดบัญชีก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าลุงไม่ใช่วัด ท่านก็เลยอยากให้เราปิด เพราะกลัวว่าลุงกับป้าจะรับไม่ไหว มันมีเรื่องราวเยอะแยะ วันที่10ที่มีการบวงสรวง ที่ผ่านมาอยากจะบอกว่า สวยงามมากๆ และเงินที่เรานำมาทำในส่วนนั้น อยากจะบอกว่าส่วนนั้นเราไม่ได้นำเงินมา เพราะว่าบัญชีโดนอายัดไว้ ซึ่งบัญชีดังกล่าวจะมีชื่อผม และลุงจิมมี่เรื่องจริง และพี่เนงเมเดสตอรี่ ก็จะมีพยานในการเบิกจ่าย มีบุคคลสองท่านนี้ไปด้วยตลอด ลุงพลจะไปเบิกเองโดยภารการ ไม่ได้ถ้าหากสองคนนี้ไม่ได้ไปด้วย และงานที่เกิดขึ้นเรื่องบายศรี ก็จะมีการใช้เงินไปแสนกว่าบาทในการทำบายศรีงามขนาดนี้ ซึ่งก็มี FC ที่เขาโชคดีที่เขาถูกรางวัลเขาก็เลยให้ความอนุเคราะห์เป็นเจ้าภาพเรื่องบายศรี ส่วนในส่วนนางรำก็จะมาในยานบารมีเขามีเขาก็มาเอง มารำช่วยด้วยซ้ำพูดมาแล้วขนลุก ถ้าเป็นงานที่สวยงามขนาดนี้ผมเชื่อว่า จะใช้เงินกันหลายแสนซึ่งตัวลุงพลเอง ก็ไม่ได้ควักเงินแม้แต่บาทเดียว มีแต่ควักเงินใส่ซองพระ ผลไม้ก็มีเจ้าภาพของผลไม้ต่างๆ อีกต่างหาก ที่มาร่วมถวายและงานนี้เกิดขึ้นได้ เพราะมันเป็นการรวมพลังศรัทธา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ FC โอนมายังอยู่ครบยังไม่ได้เบิกแม้แต่บาทเดียว มาต่อกันที่ทางฝั่งเพจดังนะคะเพจดังได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจโดยมีใจความว่า บอกตรงๆโคตรสงสารพี่ชายเหลือเกิน ที่จะต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องแบบนี้ ทั้งทั้งที่ไม่ได้อะไรเลย เสียทั้งเวลาและเสียความรู้สึก ทั้งที่พี่เขาทำด้วยหัวใจล้วนๆเพื่อจะต้องการช่วยเหลือชาวกกอก ที่จะช่วยคลี่คลายคดีที่มันมืดมน ให้กระจ่างชัดเจน ออกหน้าช่วยเหลือนายชัยพล ให้พ้นสายตาสังคม จนร่ำรวยถ้าไม่มีหมอปลา ลุงพลคงจะนอนกินข้าวคุกน้ำปลา ตบยุงในคุกแล้วว่ะ หรือไม่จริงย้ำกูไม่ได้ออกมาช่วยพี่กูทวงบุญคุณหรอกนะ เพียงแต่ไม่อยากเห็นพี่เขาโดนกระทำแบบนี้ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนวะ แล้วฝากถามลุงพลกับป้าแตน ถึงตอนนี้แล้ว ยังจะช่วยปกป้องใคร หมอปลาคนที่มีพระคุณ หรือฝั่งแม่สาที่เคยยัดเยียด คดีให้ FC ทั้งหลาย อย่าเสร่อดิ้นตายนะ ขอให้พวกมึงเพื่อนเพื่อนกูทุกคน ส่งใจให้พี่กูด้วยนะ หากเป็นไปได้จะเข้าไปคุยเรื่องนี้กับแก ช่วยกันคนละนิดคนละน้อยน้ำใจ เชื่อว่าพวกคุณก็จะพร้อมใจเคียงข้างกัน ขอความเห็นใจและน้ำใจของพวกคุณทุกๆคน อย่าทิ้งกันที่ลงโพสต์นี้ พี่เขาไม่ได้บอกออกมาช่วยปกป้องหรอก ออกมาเองเพราะทนเห็นพวกเหี้ยๆทั้งหลายทำกับคนดีๆ อย่างพี่เขาไม่ได้ ขอให้พวกคุณทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป โซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เป็นกำลังใจให้หมอฟ้า หมอปลาตลอด และว่า ติดตามนานแล้ว สิ่งที่หมอปลาทำ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่หวังผลตอบแทน สงสัยพวกเขารู้กัน เล่นงานหมอปลา เราเห็นคลิปคนลืมบุญคุณคน ไม่ดูเลยค่ะ สงสารหมอปลา ถ้าพวกเขาไม่หนีไปวันนั้น หมอปลาก็คงไม่เจอแบบนี้ เราพยายามจะให้อภัยแต่มาวันนี้ เราสุดๆแล้วและก็สงสารแต่หมอปลา ช่วยคนไม่มีบุญคุณคน ดังได้ก็ดับได้นะคะ อย่าชะล่าใจว่าตัวเองไม่ผิด ตำรวจมันแผนสูงแท้ ตำรวจอาจจะล่อคนร้าย คนโง่ให้หลงทางก็ได้ หมอปลาทำทานเป็นกุศลยิ่งใหญ่ ช่วยปลดปล่อยวิญญาณเด็กตัวน้อยๆ ใครทำใครมีส่วนรู้เห็นช่วยกันปกปิด ให้กรรมตามสนองเร็วพลันค่ะ ขอบคุณค่ะ รอดูหน้าคนร้ายค่ะ